สวัสดีครับ สวัสดีตอนค่ำยามแลงกับช่องซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนาช่องที่มาทำกับข้าวพื้นเมืองของกินดีลำๆให้พ่อแม่พี่น้องได้พอกันคู่คู่คนนะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องอย่ามากินแลงผมครับแลงนี่น้องซุนฮีมีหนึ่งเมนูครับกับข้าวพื้นเมืองของกินดีลำบ้านเฮานะครับเนาะ หลังจากที่เฮาเก็บเกี่ยวข้าวเป็นเซตเป็นที่เรียบร้อยเป็นก็จะได้ปลูกผักปลูกไม้นะครับเอาให้เอาสวนเนาะปลูกปะทั่วปลูกหอมนะครับเนาะเป็นก็ตัดต่อเฟียงเป็นก็ได้ ไอ้ เขียดนะครับเป็นไปซองเขียดมาขายเนาะหรือว่าเป็นพืชเฟียงครับวันนั้นตีเหลือนี่ครับตีถ่ายคลิปไอ้ ลามไปยันไปนะครับวันนี้น้องซุนฮีจะมาออกเขียดหรือคั่วแคเขียดเนาะครับขาดบ่ได้ก็คือเห็ดลมแห้งที่เราไปแจ่น้ำเรียบร้อยนะครับใบมะขูด แล้วก็มะเขือแจ้นุ่มนะครับเนาะมะแขว้งลูกโดดครับแล้วนี่ครับของลำเลยครับนี่ดอกนางแล้วดอกเอี้ยงแล้วนะครับดอกนางลาวเนาะกินกับสัตว์เลี้ยงเหี่ยมเหมาะครับที่ขาดบ่ได้แหมยังก็คือน้ำพริกแกงซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนานะครับน้ำพริกแกงเวลาเขาจะมาออกเขียดนี่เขาจะมีเพิ่มก็คือเพิ่มข้าวมิ้นเข้าไปนะครับดับกลิ่นคาวเขียดกลิ่นคาวกบนะครับเนาะรับรองว่าเหมาะครับแรงนี่นะ นี่ครับเอากัน ถ้าไผ่มักเป็นตัวก็คือ ออกหรือคั่วแคเขียดเป็นตัวไปเลยนะครับเนาะแต่น้องซุนฮีนี่เมีย บอกพอ กินเป็นตัวนะครับเนาะมันก็ ดูกระไรอยู่ น้องซุนฮีก็จะมาลาบแบบนี้นะครับนี่ ลาบไปแล้วๆเละๆแล้วๆครับ ไปให้มันได้หัน กระดูกกระเดี่ยวครับ เวลาลาบจิ้นลาบเซิกลาบซัดอย่างมันนี่นี่นะเขาแบกดำมีดไปที่อี้นะครับแบกไปแบกมาเนาะ นะครับอย่าให้มัน เละๆแล้วๆแล่นๆนะครับให้มันไขว้กันนะครับกดไส้คนขวยนะครับประตูโหปันลาบห้าครับ เสร็จลาบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยละไว้นี่ก่อนครับแล้วก็มาตำน้ำพริกครับเพิ่มเติม เวลาออกเขียดออกอย่างเนาะเพิ่มขมิ้นเข้าไปครับ แล้วก็น้ำพริกแกงซุนฮีครับจะไปใส่นักใส่หลายเตียนเนอร์ครับเนอร์มันจะเผ็ดนะครับ นี่ก็ก่อยใส่ไปครับถุงหนึ่ง กินได้มื้อนะครับ นี่ ปิดลาวินีครับใครที่ได้ซีนไปเป็นถุงหรือว่าเขาเก็บลำบากเขามีกล่องกะปิเก่าหรือว่ากล่องอะไรอย่างเขาก็เทใส่ในนี้แล้วก็ยัดใส่ตู้เย็นไว้นะครับเนอะ ขอบคุณทุกคนที่มาอุดหนุนน้องซุนฮีนะครับเนอะ โดยเฉพาะ ไอ้มิตรสหายสายป่าเอนดูโรลำปางนะครับวันนี้แวะมาแอวหาน้องซุนฮีนะครับนอกมากินหลักซ่าแกงอ่อมครับมีโอกาสของปะกันหรอบครับนี่ครับ โอ้โอ้โอ้มีด น้ำพริกที่เราไปโขลกใส่ไอ้ข้าวมิ้นมาพร้อมกันนะครับเนาะ ลงมาคั่วครับ เสียงลูกบ่าวมาแล้วครับนี่ คั่วหอมๆนะครับเนอะใส่น้ำมันไปหน่อยครับได้น้ำพริกแกงน้องซุนฮีไปนะจะไปลืมนะครับ ของดีของล้ำประจำภาคเหนือเขาใครได้ไปเล็ดครับไม่ว่าจะลาบซาแกงอ่อม ยำหน่อไม้น้ำพริกข่าน้ำพริกตาแดงนะครับนี่ครับเขียดลงไป ใจเย็นๆครับเนี่ยของกิน มันต้องใจเย็นๆครับค่อยๆเงี้ยค่อยๆทำ มันถึงจะล้ำสักวันถึงจะเก่งสักวันครับ นี่ครับ คั่วไปครับคั่วมัน สุกมาให้พอดีเดี๋ยวเราก็มาใส่น้ำนะครับเนาะคั่วมันหอมๆนะครับคั่วแคเขียดนี่เนาะครับเนาะ นี่ครับระหว่างที่เขารอคั่วนี่ครับ น้ำ ล่างโคกนี่ครับ โอ้เหมาะเหลืองอยู่ในนี่นะครับนี่สุดยอดสุดยอด คั่วไปกับนี่ครับ ลงน้ำล่างโคกลงไปในนี่นะครับ นี่ครับผมสุดยอดของกินเมืองครับ แรงนี่นะ มาแก้แอลเตียนเนาะครับเนาะแรงนี่ ลูกเบาอยู่นี่ทั้งสองครับเดี๋ยวก็จะ ทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องพอแล้วกัน เอาลูกเอาเต้าอาบน้ำอาบหนองนะครับเนาะนี่ครับปล่อยมันละไว้นี่ครับแล้วเรามัดซอยพวกนี้ครับ เห็ดลมแห้งนะครับนี่นะใจเห็ดลมแห้งเขาจะมาคืนชีพมันด้วยการแช่น้ำไว้สักชั่วโมงนะครับเนาะ นี่ครับเราก็มาบิดที่อีนะครับบิดตอกตอกลงที่อีนะครับ แล้วก็ซอยบางๆครับนี่ ซอยบางๆหนาครับ น้องซุนฮีเป็นคนลำปางนะครับไม่ต้องถามถ้าไผว่าบางๆหนาอีแล้วนะ นี่ครับนี่ซอยไปเรื่อยๆครับ เห็ดลมแห้งนี่เนาะยำมะถั่วมะเขือ แกงแค้นะครับตู้มันถึงเหมาะครับบางเตือนน้องซุนฮีก็บ่ได้ใส่เนาะ มันเฮาบางครั้งเฮาบ่คิดว่าเฮาจะแกงแค้นะครับตอนที่มันมีนักๆหลายๆเฮาก็บ่ได้เก็บตากแห้งไว้นะครับแต่ควรที่จะเก็บตากแห้งไว้นะครับเนาะนี่ครับนี่ครับ ลงใส่ในนี้เลยครับมันสุกยากน้อยครับเนาะเราต้องใส่ไปก่อนครับ คั่วแคเขียดนี่ต้องเอาน้ำน้อยๆเอาเจาะมาให้พอดีนะครับเนาะมันเป็นไปห้องคั่วแคออกเขียดแกงคั่วเขียดอย่างนั้นนะครับเนาะ นี่ครับมาเด็ดมาแข้งมะเขือครับบัดทั่วครับ นี่บัดทั่ว มักผักก็ให้ใส่ผักหลายๆครับ บ่มักก็บ่ต้องใส่หลาย นี่ เหมาะรับรองว่าล้ำครับ เด็ดบัดทั่วมาแข้งมะเขือแล้วก็เอาแจ่น้ำไว้นี่ครับ นี่ครับเสียงลูกบ่าวให้แล้วนะครับเนาะขอเวลาเด็ดมาแข้งกันครับ นี่ครับหลังจากที่เขาเด็ดผักเรียบร้อยเนาะมาแข้งมะเขือ มาทั่วดอกนางแล้วลูกโดดครับแล้วเราก็มาปรุงรสกันครับ โดยการเติม ปลาร้าสำเร็จรูปลงไป นิดหน่อยครับ แล้วแต่ความมักความชอบเอาเตอร์หนาครับเนาะแต่อันนี้ถึงขาดไปได้ครับนี่ ผงชูรสพอกลงไป มาใส่กับหม้อเข้ามาครับ รสดีลงไป โคน นี่โอ้โหสีสันหน้าตาน่ากินนะครับ สีนี่มันช่วยให้เขาชวนน่ากินนะครับ มันมีองค์ประกอบที่ดีนะครับสีสันนี่นะ นี่ครับ เรียบร้อยเนาะนี่ครับอันนี้ลงไปครับ พวกผักทั้งหมดทั้งสิ้นครับ วันนี้ขาดบักแปบนะครับขาดบักแปบ บักแปบกำลังออกครับบ้านเขาส่งนี่ บางบ้านกับแกงกับผักกาดจ้อผักกาดนะครับช่วงนี้เนาะ ยำบะทั่วมะเขือโถโถโถ ระบาดครับช่วงนี้ระบาด ผักกาดเข้าดอนะครับเนาะ แล้วก็ไปลืมครับน้ำพริกแกงน้องซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนาคือครับคือ นี่ครับกลนไปแหมเลยเลยโถโถ จะหาที่ไหนได้ครับความสุขทางใจและความสุขทางปากนะครับเนาะ รีบกลับมานะครับเสาะเบี้ยหาเงินอยู่ต่างแดนหรือนั่นไปตีตั้งไก่นะครับเนาะรีบกลับมาบ้านเฮาครับ หรือมาพบน้องซุนฮีได้ครับ เหมาะโทรมาสั่งก่อนเนอะอยากกินเมนูอย่างนะครับเนาะ นี่ครับแกงไว้สักกำครับ คั่วแคเขียดเท่ากับซุกนะครับเนาะนี่ครับหอมป้อมต้นหอมใบมะกรูดครับคะลงครับ ขี้หญ้าขี้โคขี้กงขี้สปะ ใส่ไปหมดๆเสียงๆรับรองหวานล้ำครับสุดยอดแน่นอนครับ นี่เสียงลูกเบามันหัวปีใต้ปีครับมันเคี้ยวกันหน่อยครับ นี่ จะเอาอย่างมาสู้แหมครับแรงนี่เอาสาวน้อยสาวจี รถจิ๊บรถปิกอัพรถเก่งมาแลกถึงมาเอาครับนี่ครับนี่ ตักใส่ถ้วยนี่เลยนี่ อืม เหมาะเลยนี่ นี่ครับหลังจากที่เราตักใส่ถ้วยใส่จานมามันก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ คั่วแคเขียดหรือออกเขียดเนาะครับเนาะเปิดข้าวนึ่งครับ วันนี้ก็บ่ได้ปั้นข้าวกำใหญ่ๆหลวงๆให้พ่อแม่พี่น้องได้พอเนาะลูกบ่าวมันอยู่ด้วยกันครับจำเป็นเปลี่ยนแม่มันเนาะ ฮ้อนนะครับ กินกับหอมเตรียมเหีย เสลียมมัดห้าบัดปะโตบุบหัวปะตายครับ โอ้ ข้าวฮ้อนครับ วางสักกำ นี่ โอ้โหลูกโดด กำลังอุ่นๆฮ้อนๆนะครับปดมาใหม่ๆเนาะ นะครับ ปั้นข้าวเน้นๆจะอีก่อนนะครับ จำน้ำเข้าไปครับ เหลืองเหมาะเลย สุดยอด อืม สุดยอดครับ ไอ้บะหมี่เขียดอะนี่ใจกบนะครับมาซับให้เละๆนะครับ อืมนะครับจำไปแหมนะครับนี่ กล้องมาใกล้ๆไปครับ อืม จำดีครับ น้ำอร่อยจอแจ๊ะนี่ครับนี่ นี่ครับ อืม นี่ครับคุณดู นะครับ พร้อมด้วยเสลียมขมๆครับ นี่ เอา สุดยอด น้ำพริกแกงน้องซุนฮีจะตาสีเหลืองนะครับถ้าตาสีขาวนี่เป็นน้ำพริกลาบนะครับนอกก็ฝากคลิปเอ้ยฝากเพจน้องซุนฮีที่เรากับข้าวล้านนาไว้ในอ้อมอกอ้อมกอดพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับพอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อติดตาม อย่าไปลืมอุดหนุนน้ำพริกลาบน้ำพริกแกงน้ำพริกข่าน้ำพริกตาแดงน้ำปูของน้องซุนฮีด้วยนะครับนี่ครับแรงนี่จบคลิปโดยการ ออกเขียดหรือคั่วแคเขียดนะครับเนาะเซ็ตเป็นตีเรียบร้อยนะครับมิตรหมายอันดีงามครับ